สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้บัวบุษบงอยู่ที่เกาะพงันค่ะ บริเวณนี้ก็คือเอ่อราฮัมนะคะ ราฮัมบีชคลับนะคะ เป็นบีชคลับริมทะเลค่ะ ตรงนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าสู่ราฮัมบีชคลับนะคะ ให้ทุกท่านได้เห็นวิวของทางเดินที่จะเข้าสู่บีชคลับนะคะ นี่ค่ะเราเข้ามาจากด้านนี้นะคะเมื่อเราเดินเข้ามาเนาะด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นวิวทะเลสวยมากค่ะทุกคนนี่ค่ะ เป็นวิวทะเลเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปที่ราฮัมบีชคลับนะคะตามทางเนี่ยนะคะเขาก็จะจัดตกแต่งสวยมากเลย อันนี้ก็เป็นชิงช้านะคะ ทุกคนก็สามารถเช็คอินถ่ายรูปกับชิงช้านี้ได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ ต้นไม้ร่มรื่นมาก ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านู่นนะคะ ก็คือเอ่อที่ตั้งของบีชคลับนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่บีชคลับกันนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือเกาะราฮัมนะคะบีชคลับก็จะมีที่พักด้วยนะคะ ทุกคนข้างๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่พักของเอ่อที่นี่เนาะบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวมาเช็คอินถ่ายรูปค่ะทุกคนสวยมากๆเลยค่ะ นี่เป็นชายทะเลเนาะชายทะเลอ่าวไทยค่ะ ที่เกาะพงันสวยมากๆค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในบีชคลับกันนะคะ นี่ก็เป็นชิงช้าค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคนแต่งในสไตล์ของชาวเกาะนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมตรงนี้ค่ะ นี่คือเออจุดเช็คอินนะคะ เกาะราฮัม The True of Taste นะคะ ก็จะเป็นบีชคลับนะคะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะทางเดินก็จะจัดตกแต่งไว้ประมาณนี้เขาบอกว่าเกาะราฮัม Restaurant and Beach Bar นะคะ นี่ค่ะตรงนี้ก็จะจัดตกแต่งประมาณนี้เลยนะคะอุ้ยนี่เห็นตรงนี้สวยค่ะ เหมือนกับจะเป็นเอ่อ ที่เป็นอะไรอะส่วนประกอบของล้อเกวียนนะคะเนาะ ล้อเกวียนทางอีสานนะคะเนาะนี่ค่ะเขาก็นำมาจัดประดับตกแต่งสวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นชิงช้าโอ้ยสวยค่ะ เนี่ยค่ะจัดตกแต่งแบบสบายๆในสไตล์ของ เอ่อชาวเกาะนะคะทุกคน นี่นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยจัด เนี่ยค่ะเหมือนกับจะเป็น ส่วนประกอบของเกวียนในสมัยก่อนเนาะ เนี่ยค่ะเนี่ยป้าบัวจำได้ว่าเป็นส่วนประกอบของเกวียนนะคะเขานำมาตกแต่งอย่างสวยเลยค่ะ เนี่ยค่ะบริเวณนี้ก็ จัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยค่ะทุกคน ต้นไม้เขาก็ร่มรื่นเนาะนี่เป็นเชือก เป็นชิงช้านะคะจัดตกแต่งสวยมากๆค่ะทุกคน นี่ค่ะบริเวณนี้ก็จะเป็น ที่นั่งรับประทานอาหารเนาะแต่ตอนนี้ฝนตกแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เข้ามากันนะคะ บัวบุษบงก็เลยมาถ่ายภาพให้ท่านได้รับชมกันเนาะ สวยมากค่ะทุกคน นี่ค่ะเขาจัดตกแต่งในสไตล์แบบนี้เลยเนาะสามารถที่จะขึ้นไปนอนเล่นเช็คอินถ่ายรูปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะทุกคน ให้ท่านได้เห็นนี่คือเกาะราฮัม เอ่อเป็นเอ่อบีชคลับนะคะที่เอ่อเกาะพะงันนะคะ เนี่ยค่ะลักษณะของการจัดตกแต่งโอ้สวยค่ะทุกคนเป็นสไตล์ของเอ่อชาวเกาะนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมนี่เบียร์เรือด้วยค่ะ เรือ ตรงนี้ก็จะเป็นชิงช้าค่ะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ด้านนี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านนี้เนาะ อ๋อเขาบอกว่าห้องน้ำ ด้านนี้เป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราค่อยไปทีหลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาด้านนี้ก่อนนี่ค่ะโอ้มุมนี้สวยค่ะนี่ นี่ค่ะจะเป็น เอ่อ เหมือนกับเรื่องวรรณคดีอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนาะป้าบัวก็ไม่ไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นรูปปั้นประมาณนี้นะคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่สวยมากอีกมุมหนึ่งนะคะ ตลอดแนวทางเดินนะคะก็จะจัดตกแต่งประมาณนี้ค่ะทุกคน ที่นี่คือเกาะราฮัมบีชคลับนะคะทุกคนเนาะ สวยมากค่ะ ถ้าฝนไม่ตกคิดว่านักท่องเที่ยวน่าจะ เยอะกว่านี้นะคะ นี่พอดีเราพักที่เกาะพะงันนะเราก็เลยได้มีโอกาสมาตรงนี้ก่อนใครๆนะ ค่ะนี่ก็จะเป็นลักษณะ สไตล์การตกแต่งของที่นี่ค่ะ ก็จะมีที่ให้นั่งพัก นี่ก็จะเป็นคล้ายๆบ้านต้นไม้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีบันไดขึ้นไปแล้วก็มีที่นั่งพักอยู่ข้างบนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ท่านชม นี่ก็เขาก็จะมีชิงช้า แบบนี้นะคะ เป็นระยะระยะเลยนะคะทุกคน เอ่อ เขาบอกว่า กรุณาถอดรองเท้าเนี่ยค่ะ เป็นบ้านต้นไม้นะ ขึ้นไปก็จะเห็นวิว ของชายทะเลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักสำหรับรับประทานอาหารค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวมุมสูงอีกจุดหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ก็ต้องถอดรองเท้าเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เนี่ยเป็นแนวเอ่อเชือกเชือกเนาะ แนวเปล นะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีชื่อของ เกาะราฮัมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบีชคลับค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้านในนี้นะคะ ว่ามีอะไรเนาะ ก็จะเป็น ทางเดินประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย ป้าบัวมองเห็นไกลๆเหมือนกับจะเป็นที่ให้นั่งพัก รับประทานอาหารอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทางเดินของเขาก็ ตกแต่งด้วยวัสดุธรรมชาติเนาะ ลูกอะไรก็ไม่ทราบเนี่ยเนาะ ลูกหมากหรือลูกสนป้าบัวก็ไม่รู้เนาะเนี่ยค่ะ เนี่ย ประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตกแต่งด้วย ต้นมะพร้าวเนี่ยค่ะ กำลัง งอกเลยนะคะ เนี่ยสไตล์ของเขาก็คือเป็นเปลนะคะ มีเปลอยู่ตลอดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในนะคะ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็น วิวทะเลค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน มีที่ให้นั่ง รับประทานอาหารนะ แล้วก็จะมีเปลนะคะ แขวนอยู่เป็นระยะระยะเนี่ยค่ะ ตลอดแนวเลยนะคะทุกคนคะ ที่นี่คือเกาะราฮัมบีชคลับค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากค่ะทุกคน โอ้ วิวตรงนี้สวยมากๆเลย นี่ค่ะ พาทุกท่านมาชมเนี่ย โอ้โห เนี่ยนะคะ เขาจัดไว้อย่างสวยงามเลยค่ะทุกคน มองเห็นทะเลชัดเจนเลยนะคะ โอ้ ด้านนี้ก็จะมีทางลงด้วยนี่นี่ค่ะ พาทุกท่านมา นี่ค่ะมีทางลงเอ่อลงไปสัมผัสกับทะเลได้ด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเหมือนกับชิงช้าเนาะ ชิงช้าให้นั่งโอ้โห ชิลมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่มีโอกาสมาที่เกาะพะงันนะคะ อย่าลืมแวะมาเช็คอินถ่ายรูปมาอุดหนุนที่นี่นะคะ เกาะราฮัมบีชคลับ เขาบอกว่า no swimming นะคะไม่ไม่อนุญาตให้เล่นน้ำบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้สวยมากค่ะทุกคน นี่นะคะ ให้ทุกท่านได้เห็นอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่สวยมากๆค่ะ ค่ะและในคลิปนี้นะคะ บัวบุษบงก็พาทุกท่านเที่ยวชมเกาะพะงันนะคะ ตอนนี้ก็พาทุกท่านมาที่เกาะราฮัมบีชคลับนะคะ ซึ่งเป็นบีชคลับ ริมทะเลนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็พาทุกท่านเดินชม ที่เกาะราฮัมบีชคลับไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้บัวบุษบง story ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ในคลิปหน้าและก็คลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย